อ่าแล้ววันนี้ครูจะมาเต็มเลย ลองดูดีกว่าเนาะ อ่า มองเห็นไหม เดี๋ยวครูยกตัวอย่างบนกระดานก่อนดีกว่าเนาะ อ่า ครูบอกแล้วใช่ไหมว่า apostrophe apostrophe s ตัวนี้แปลว่าอะไร ของ ของ อ่า เพราะฉะนั้นอยู่กับซาร่าจะต้องเป็นของใคร ของซาร่า ของซาร่า ทีนี้ครูถามว่า โมนา is Sarah's แล้วก็มีช่องว่างไว้ใช่หรือไม่ อันนี้ให้นำคำศัพท์ที่เกี่ยวกับครอบครัวเนาะ memory of a the อะไร member of family ใช่หรือไม่ อ่า ลองดู โมนาเป็นอะไรกับซาร่า Grandmother. อ่ะ โอเค ออกเสียง